คุณอนุชาคุณปวีณาครับยังบอกไม่ได้ว่าจะกลับมาเป็นปกติได้เมื่อไหร่นะครับสำหรับถนนนิพัทธ์สงเคราะห์นะครับที่ได้รับความเสียหายค่อนข้างหนักจากเหตุการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่เมื่อช่วงที่ผ่านมาครับจุดที่เรายืนรายงานอยู่ในเวลานี้นะครับก็คือแยกโรงปูนบนถนนนิพัทธ์สงเคราะห์นะครับเป็นจุดที่ถ้าดูจากกายภาพพื้นที่เป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วสำหรับถนนเส้นนี้นะครับดังนั้นจุดนี้เป็นหนึ่งจุดที่ชาวบ้านนำรถขึ้นมาจอดก่อนที่จะเกิดเหตุน้ำท่วมแต่หลังจากน้ำท่วมไปแล้วที่นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดที่สร้างความเสียหายมากที่สุดเพราะว่าระดับน้ำสูงเกินที่ชาวบ้านคาดการไว้มากครับด้านหลังของผมนะครับก็คือถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ห่างจากจุดนี้ไปอีกประมาณสัก500 เมตรนะครับจุดนั้นก็คือโรงพยาบาลศิครินทร์ ถัดออกไปเป็นโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับถนนเส้นนี้อย่างที่บอกไปว่าระดับน้ำท่วมสูงมากกว่า3 เมตรในช่วงน้ำท่วมสัปดาห์ที่ผ่านมาครับดังนั้นจุดนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่สร้างความเสียหายพอสมควร จุดนี้เมื่อวานนี้นะครับการสัญจรแทบจะไม่สามารถใช้ได้เลยนะครับเพราะว่ามีรถขึ้นมาจอดขวางบนถนนจำนวนมากนะครับรถยนต์ที่มาจอดส่วนใหญ่ก็คือรถยนต์ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมเจ้าของรถไม่สามารถจะเคลื่อนย้ายรถของตัวเองได้นะครับจึงจำเป็นต้องใช้เจ้าหน้าที่และถนนเส้นนี้เมื่อวานนี้นะครับมีภาพที่มีประชาชนเจ้าของรถมีการวิวาทะกันกับตำรวจบนถนนเส้นนี้นะครับเนื่องจากว่าตำรวจใช้รถแบ็คโฮในการเข้ามาเคลียร์เส้นทางเคลียร์รถของประชาชนที่อยู่บนถนนจนทำให้เกิดความเสียหายมากขึ้นกว่าเดิมครับนี่เป็นหนึ่งในจุดที่ทำให้ประชาชนไม่พอใจสำหรับการเคลื่อนย้ายหรือว่าการเข้ามาเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้นะครับผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเมื่อวานนะครับที่เราได้ลงพื้นที่มาสำรวจถ้าเทียบกันกับวันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนครับว่าค่อนข้างมีความแตกต่างพอสมควรครับวันนี้รถที่มาจากฝั่งบิ๊กซีคลองแหนะครับจะมุ่งหน้าไปทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ผ่านถนนนิพัทธ์สงเคราะห์เช้าวันนี้การจราจรค่อนข้างจะคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับเมื่อวานถนนเส้นนี้จุดนี้นะครับเป็นจุดที่รถไม่สามารถจะผ่านไปได้เพราะว่ารถที่จอดเสียอยู่บนถนนอยู่ที่แยกโรงปูนมีจำนวนมากวันนี้เคลียร์ออกไปแทบจะประมาณ 80-90% ครับ ให้ดูข้างๆฝั่งซ้ายมือของผมครับรถเหล่านี้นะครับเป็นรถที่เสียหายจากสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาเช่นกันตำรวจไม่ได้มีการเคลียร์รถเหล่านี้ออกจากถนนเนื่องจากว่าเป็นจุดที่ดูแล้วไม่ได้ส่งผลต่อการจราจรมากนักนะครับเพราะว่าจอดอยู่ริมถนนอยู่แล้วแต่ว่า รถที่คุณผู้ชมเห็นในภาพในเวลานี้นะครับคือรถที่จอดอยู่ที่เดิมอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่เกิดน้ำท่วมนะครับเมื่อวานนะครับรถที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับรถที่ได้รับความเสียหายรถที่ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายตัวเองได้นะครับก็จะมีการนำมาเคลียร์ไว้แล้วก็นำมาจอดไว้บริเวณนี้นะครับดูสภาพความเสียหายสะท้อนถึงความรุนแรงของสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาได้อย่างชัดเจนครับ รถทุกคันที่ถูกนำมาจอดไว้ที่นี่มีคราบโคลนเต็มคันนะครับนั่นก็สะท้อนให้เห็นระดับน้ำท่วมที่เกิดขึ้นบริเวณนี้อย่างน้อยๆมากกว่า 2-3 เมตรเลยทีเดียวครับนี่คือรถยนต์ที่เข้ามาจอดนะครับตลอดตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงเวลานี้เราสังเกตเห็นนะครับว่ามีเจ้าของรถมีบริษัทประกันที่เดินทางมาที่นี่เพื่อมาติดต่อแล้วก็เคลื่อนย้ายรถของตัวเองจำนวนมากนะครับ เราสังเกตเห็นนะครับว่าณขณะนี้นะครับมีเจ้าของรถที่เดินทางมาที่นี่อีกจำนวนมากเลยนะครับที่เวลานี้เข้ามาดูรถของตัวเองนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะเจอหรือว่าสามารถรู้พิกัดรถตัวเองที่ถูกนำมาจอดไว้ที่นี่แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายออกมาได้นะครับเพราะคุณผู้ชมเท่าที่เห็นนะครับเรายังไม่ทราบว่าวิธีการในการที่จะนำรถเหล่านี้รถที่ได้รับความเสียหายเหล่านี้ออกจากจุดนี้เนี่ยจะเอาออกได้อย่างไรนะครับเนื่องจากว่ามีรถที่ได้รับความเสียหายจำนวนมากถูกจอดไว้ที่นี่ทั้งหมดเลยครับ เมื่อวานนี้นะครับมีบริษัทประกันบอกว่าในแต่ละวันนะครับที่มีเจ้าของรถติดต่อเข้าไปเพื่อที่จะเคลมประกันเนี่ยประกัน1คนรับการจองคิวหรือว่าจะต้องเข้ามาเคลียร์รถยนต์เข้ามาทำ เคลมประกันมากกว่า200คนต่อประกัน1คนนะครับนี่จึงทำให้เห็นว่าค่อนข้างจะมีปัญหาแล้วก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานสำหรับการเข้ามาเคลียร์รถยนต์ที่ได้รับความเสียหายที่อยู่บริเวณนี้ครับอย่างจุดนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีเจ้าของรถนะครับ พบ หรือว่าเข้ามาเจอรถของตัวเองแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับก็ได้รับความเสียหายสวัสดีครับ เจ้าของรถคันไหนครับพี่
ผมรถยนต์ข้างหน้าครับ
เป็นยังไงบ้างครับเท่าที่เข้ามาสำรวจล่าสุดครับ
รถยนต์เสียหายครับ
มีการติดต่อกับบริษัทประกันไปแล้วหรือยังครับ
ยังตอนนี้ยังไม่มีนะตอนนี้ต้องเลื่อนรถออกทีละคันก่อนครับ
เพราะว่ารถของเราเนี่ยถูกนำมาเคลื่อนย้ายไว้ข้างในคืออันนี้รถมาจอดไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วหรือว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาเคลียร์ให้ครับ
จอดไว้ตั้งแต่แรกเลยครับแล้วก็เขาก็ทยอยกันขึ้นมา
จุดนี้ทำไมถึงตัดสินใจตอนแรกทำไมถึงตัดสินใจมาจอดไว้ที่นี่ครับพี่
ตรงนี้มันสูงครับสูงกว่าเพื่อนเลยมันเป็นยอด
คือถ้าดูบนถนนนิพัทธ์สงเคราะห์เนี่ยจุดนี้เป็นเนินใช่ไหมฮะ
ใช่ตรงนี้เป็นเนิน
ชาวบ้านเชื่อว่าที่นี่น่าจะไม่ถูกน้ำท่วมแน่ๆ
ใช่ครับก็ทุกครั้งก็มันแค่ท่วมข้างล่างครับไม่เคยขึ้นมาถึงบนนี้
ตอนนี้วางแผนยังไงครับสำหรับการเคลื่อนย้ายรถของตัวเองหลังจากนี้ครับ
ก็ต้องให้รถคันของคนอื่นออกไปก่อนนะ
คาดว่าอาจจะต้องใช้เวลานานขนาดไหนหรือณขณะนี้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถหรือเรามีการจองคิวกับอู่หรือว่าบริษัทต่างๆเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่มีก็คือเราต้องให้รถชาวบ้านออกไปก่อนเพื่อเอารถเราออกได้แต่นี่คือเราไปจองคิวไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าเราออกวันไหน
ครับ รถเหล่านี้เราสามารถติดต่อเจ้าของเขาได้บ้างไหมว่าให้เขาเคลื่อนย้ายรถของตัวเอง
ไม่ ได้เลยครับ
อย่างนี้ถ้าสามารถที่จะขอความช่วยเหลือหรือ ขอให้แนวให้รัฐเข้ามาจัดการในเราจะขออะไรบ้าง
ก็ขอให้ช่วยรถสไลด์อย่างเงี้ยให้ออกไป ใช่ครับ ก็ <laughs> ประมาณนี้
ครับเท่าที่ดูมีการประสานกับบริษัทประกันนี่มีอุปสรรคมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ยังไม่มีประกันตอนนี้ประกันเขาก็เริ่มมาเอารถสไลด์มาแต่คือตอนนี้มันออกไม่ได้เพราะมีรถของคนอื่นอยู่ด้วย
โอเคครับนี่เป็นเสียงสะท้อนส่วนหนึ่งของเจ้าของรถที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วก็นำมาจอดไว้บริเวณนี้นะครับประเด็นสำคัญอีกหนึ่งประเด็นที่อาจจะต้องฝากถึงคุณผู้ชมที่อยากจะเข้ามาติดตามสถานการณ์ในพื้นที่เมืองหาดใหญ่หรือใครอยากจะเข้ามาขับรถเพื่อมาดูความเสียหายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ปัจจุบันทางการนะครับขอความร่วมมือประชาชนที่อาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องขับรถเข้ามาในเมืองหาดใหญ่เพื่อมาดูความเสียหายหรือมาเยี่ยม ผู้ได้รับผลกระทบนะครับถ้ายังไม่ได้มีความจำเป็นในช่วงเวลานี้ก็ขอความร่วมมืองด หรือว่าหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางร่วมกันในพื้นที่เมืองหาดใหญ่นะครับเพราะว่าจะช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถนำรถยนต์ขนาดใหญ่หรือว่ารถบรรทุกเข้าไปเคลียร์เข้าไปฟื้นฟูพื้นที่ที่มีขยะและก็บ้านเรือนประชาชนที่กำลังได้รับความเสียหายในเวลานี้อาจจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับหากไม่มีรถเข้ามากีดขวางหรือว่าการจราจรในพื้นที่คล่องตัวครับนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ